ก๊อกก๊อกก๊อกขอแอบ spoil นิดนึงนะครับ ผมมีแผนจะ live stream วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ แต่ยัง confirm เรื่องเวลาไม่ได้เลย ดังนั้นเพื่อนๆก็ห้ามลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะครับ เวลาผมมาไลฟ์จะได้แจ้งเตือนนะ งั้นไว้เจอกันวันที่ ยี่สิบห้า กับการ live stream ครั้งแรกของผมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Shyss Channel นะครับ เนื่องจากว่าเดือนมกราคมนี้ Hi-class ก็จะเข้าแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีแผนที่จะจัดทำเป็น episode ที่เกี่ยวกับอาชีพ Hi-class เข้านะครับ ว่าหลังจากที่อาชีพต่างๆ อัปเกรดตัวเองเป็น Hi-class แล้วเนี่ยจะมีสกิลอะไรดีๆ สกิลอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีแผนจะทำเจ้าตัว Hunter ก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมมีตัวอยู่คลาสสามพอดีมันก็เลยแบบมีสกิลโชว์เนาะแต่ว่าบางอาชีพผมก็ไม่ได้เล่นตอนอยู่คลาสสามนะครับ ก็อาจจะแบบไม่มีสกิลโชว์ แต่ก็อาจจะเป็นพูดโดยการให้เห็นภาพรวมๆนะครับว่าอาชีพที่อัปเกรดไปแล้วเนี่ยมีอะไรดีๆบ้างนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า Hunter หลังจากอัปเกรดตัวเองเป็น Sniper เนี่ยมีสกิลอะไรดีๆ สกิลอะไรเด็ดๆกันบ้างนะ อันนี้ผมก็ใช้เจ้าตัวเว็บ Let My Server นะครับในการดูสกิล แล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ามาดูก็เข้ามาตามเว็บนี้ได้เลยนะครับ จะดูเป็นพวก monster หรือว่าจะดูเป็นสกิลก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสกิลแรกเลยนะครับ เอ่อเจ้าตัว True Sight อันนี้เมื่อเราอัปเกรดตัวเองมาเป็น snipe แล้วนะครับ ก็จะมีสกิลนี้เลย ซึ่งเป็นสกิลที่แบบดีมากๆนะฮะ มันจะช่วยบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม hit สามสิบ แล้วก็เพิ่ม critical rate อีก สิบ หน่วยนะครับซึ่งแบบคือตอนนี้ฮันเบิลของผมอะเบิลอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ใช่ไหม ถ้าบอกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะก็อาจจะเห็นประมาณ แปดถึงเก้าพัน ได้นะครับ ก็เลยแบบว่าอืมเนี่ยแหละ Hi-class เข้าเดี๋ยวผมจะรีบเล่น Hunter แล้วก็รีบอัพ True Sight เลยนะครับ ไปเบิ้ลอะไรดีเนาะ น่าจะมีของ เอ่อ น่าจะมี map ดีๆ เอาไว้สำหรับเบิ้ลหาของแร่นะครับ อันนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยสกิลนี้อยู่เช่นกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ เอ เอส พี ดี ยังไม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ เจ้าตัวสกิลเนี้ยก็จะช่วยเพิ่ม All Stat ห้า ด้วยนะครับ ซึ่งโอ้โห ดีมากๆ แล้วก็ฮันนกก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าจะบวก damage ตอนนกออกไปจิกไหม แต่ว่าฮันนกน่ะจะได้ประโยชน์เรื่อง job เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะได้นกออกไปจิกเพิ่มอีก สอง ครั้งอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลสายนกเช่นกัน ชื่อว่า Falcon Assault นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยจะเป็นการเป็นสกิลแบบกดใช้เลยนะ เป็นสกิลแบบล็อก target หนึ่ง target ซึ่งเมื่อก่อนนะผมเคยเล่นฮันเบิลนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เคยเล่นฮันแท็บที่เซิร์ฟ อี นะครับ มันมี delay เยอะอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วมันก็แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ เคยเอาไปใช้ตอน Guild War มันก็แบบ สอง สาม สี่พันนะ มันไม่แรงอะทุกคนมันถ้าเหยียบบาเกียมันก็ได้รัวๆอยู่นะครับ แต่สำหรับผมผมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้ว ไอ้ค่าเนี้ยมันใช้ DEX กับ INT ถึงจะแรง ซึ่งเซิร์ฟที่แล้วอะผมเล่นเป็นฮันแท็บมันยังไม่แรงเลยทุกคน <laughs> ขนาดเล่นฮันแถบที่มันอัพ INT เก้าสิบเก้า DEX เก้าสิบเก้า ใช่ไหมเออก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเออสกิลนี้เท่าไหร่แล้วก็น่าจะไม่มีใครใช้นะครับ เพราะว่าฮันนกมันก็อัพ luck กับ AGI เยอะๆใช่ไหมครับ แล้วก็ INT นิดนึง DEX นิดนึงก็ไม่น่าจะไปรอดนะครับ ต่อไปนะคะเป็นสกิล Sharp Shooting นะคะอันนี้ก็จะเป็นสกิลที่แบบล็อก target หนึ่ง target แล้วมันก็จะพุ่งออกไปเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วมันก็โดนได้หลายเป้าหมายอยู่ผมก็อธิบายไม่ถูกก็คือแบบกดใช้หนึ่งครั้งมันก็จะพุ่งออกไปเป็นเส้นตรง แล้วก็ได้หลายเป้าหมายอยู่นะครับ ส่วนเรื่องความแรงเอ่อมันจะติดคีย์ได้นะทุกคนสกิลเมื่อกี้แต่ว่าผมมองว่ามันก็แบบไม่ได้แรงมาก แต่ว่าคนชอบเอาไปใช้ใน guild war กันอยู่นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในการเคลียร์พวก monster ตัวเล็กตัวน้อยอะไรประมาณนั้น แล้วตอนที่เอาไปใช้ใน guild war ก็เคยเห็นคนเขาเล่นอยู่นะครับ เพราะว่า guild war เขาจะอยู่กันแบบกระจุกตัว ดังนั้นก็เลยแบบว่าไปเหยียบบากิแล้วก็เหยียบไอ้แดน เอส พี อะครับ ก็จะช่วยลดเลือดได้บ้าง แต่ผมมองว่าก็ยังไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตอนที่เราใช้ในการเก็บเวลนะก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมี delay ที่แบบต้องชาร์จนะครับ แต่ว่าของเซิร์ฟเนี่ยมันมีแบบพวก Tem Dex ก็อาจจะทำให้เราไล่เร็วมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ test ให้ดูด้วยนะ ต่อไปนะครับเป็นสกิลสุดท้ายนะครับชื่อว่าสกิล Wind Walk เป็นสกิลที่ค่อนข้างจะไร้สาระมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับมันเมื่ออัพขั้น สิบ ก็จะได้บวกวิ่งเร็ว walking speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบผมมีพีทอยู่แล้วไง ผมไม่ต้องการ <laughs> ก็คือแบบมีพีเขาให้ เอ บี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สกิลมันก็ทับกันด้วย แล้วก็เจ้าตัว Wind Walk อะเดินช้ากว่าสกิล เอ บี นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เลยบอกว่า เออ งันงันไม่เท่าไหร่ แล้วก็แต่ว่า point ของ Hunter มันเหลืออยู่แล้วนะครับ บางทีเรา buff เอ บี หมดแล้วก็กด Wind Walk เพื่อเดินไปหา buff ได้เร็วขึ้น อันนั้นก็อาจจะใช้ได้อีกทางหนึ่งนะครับไปะเราก็มา test สกิลกันนะครับ ซึ่งสกิลแรกที่เราจะ test เลยนั่นก็คือเจ้าสกิล Wind Walk นะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าผมเดินปกติช้ามาก โหไล่ก็นาน <laughs> นี่นะฮะ ก็จะเป็นมันก็จะเพิ่มวิ่งเร็วขึ้นมากระตึงหนึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผม คืออันนี้ผมไม่เคยทดสอบนะ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าสกิล เอ บี มันวิ่งไวกว่านี้อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันเป็นความรู้สึกส่วนตัว <laughs> ใช่ นี่นะฮะ สกิล Wind Walk ของเราก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะคะเป็นสกิล Focus Arrow นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้เคลียร์มอนเป็นฝูงได้เนาะ เพราะว่าปกติเจ้าตัว Hunter มันจะเป็นสกิลเดี่ยว แต่ว่าอันนี้ไล่ค่อนข้างนานเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมกากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้เป็น Ranger ที่แบบคลาสสามเมื่อก่อนเคยเล่นทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ <laughs> ก็ก็อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะแบบเป็นเส้นตรงประมาณนี้เลย ก็คือยิงไปแล้วก็ช่วยเคลียร์ ซึ่งผมมองว่าถ้าเอาไปใช้เคลียร์มอนในร้อยชั้นที่แบบมีบากิกับมีดันเอสพีคอยเราอยู่อะน่าจะเจ๋งนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าพอมันมาจริงๆแล้วเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างนะครับ มันก็จะแบบ มันเอาไว้ใช้ขำๆนะทุกคน ผมมองว่า เออมันช้า <laughs> เราแล้วเราก็ควรจะเบิ้ลน่าจะแรงกว่านะครับ ผมมีประดับเบิ้ลอยู่ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าสกิล Focus Strike ต่อไปนะคะเป็นเจ้าตัว Falcon Eyes นะคะเจ้าตัวนี้เป็นอะไรที่แบบทีเด็ดมากๆสำหรับผม เพราะว่าผมเล่น Hunter อยู่แล้วก็เล่นประดับเบิลนะครับ ต้องการ damage แรงๆ อันนี้ช่วยบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ดีแบบ ดีไม่ไหวแล้วนะฮะ อันนี้ลองเบิ้ลแบบธรรมดานะครับ ประมาณ สองพัน แล้วก็ลองกด Falcon Eye นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า damage เด้งขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะครับ ก็ ก็ดีอะแล้วยิ่งถ้าเรา damage เราสูงเราก็จะแบบเพิ่มเยอะขึ้นมาอีกนะครับ อย่างเช่นอืมอย่างเช่นของผมเนี้ยประมาณ เจ็ดพัน ใช่ไหมตอนเนี้ยก็น่าจะเพิ่มเป็นแบบ แปดเก้าพัน ได้นะครับ แล้วก็ถ้าทำ เอ ส พี ดี สัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็เหยียบแดน เอส พี นะครับ น่าจะแบบเฮ้ย ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรอรอฮันเอ่อรอ sniper เข้าแล้วก็จะ test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนเจ้าตัว Falcon Assault ผมไม่มีนกนะคะ ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้ test ให้ดูนะคะ แต่ว่าเชื่อผมเถอะว่าสกิลมันกาก <laughs> จริงๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอยากดูสกิลไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหมครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเป็นให้ครบทุกอาชีพแหละ แต่ว่าถ้าอาชีพไหนกระแสตอบรับดีกว่าก็อาจจะทำให้ก่อนนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็รบกวนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย